รูปใดมีลักษณะคล้ายทรงกลม มีรูปมาให้6รูปนะคะ ถามว่ารูปใดมีลักษณะคล้ายทรงกลม มาดูทรงกลมก่อนนะคะ จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ดูสิคะ รูป1คล้ายทรงกลมไหมคะ ไม่คล้าย รูป2ล่ะคะ ไม่คล้าย รูป3ล่ะคะ คล้ายทรงกลมใช่ไหมคะ เราก็ตอบ รูป3รูป4ล่ะคะ คล้ายทรงกลมไหมคะ ไม่คล้าย รูป5ล่ะคะ ดูทางด้านบนใช่ไหมคะ คล้ายทรงกลมไหมคะ คล้ายใช่ไหมคะ เราก็ตอบ รูป5รูป6ล่ะคะ คล้ายทรงกลมไหมคะ ไม่คล้าย เราก็จะตอบว่า รูป3รูป5มีลักษณะคล้ายทรงกลม